ก แทนคำว่า ก้าวแรก เรารู้ว่ามีเส้นชัยรออยู่ แต่เราก็มักจะยืนมองมันอยู่นาน นานจนลืมไปว่า ไม่มีเส้นชัยไหนจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่เริ่มเดิน ก้าวแรกมันอาจจะยังไม่สวยงามนัก มันอาจจะดูโซซัดโซเซ ทุกก้าวอาจยังไม่มั่นคง แต่อย่างน้อยทุกก้าวนั้นก็มีค่ามากกว่าการยืนเฉยๆ ความกลัวคือสิ่งที่รั้งเราไว้ กลัวว่าจะล้ม กลัวว่าจะเหนื่อย กลัวว่าจะทำไม่ได้ แต่อย่ากลัวการเริ่มต้น เพราะคนที่กล้าก้าวคือคนที่กล้าเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เริ่มก้าวแรกในวันนี้ ไม่ต้องรอให้พร้อม เพราะไม่มีวันไหนพร้อมเท่าวันนี้อีกแล้ว ก ก้าวแรกของใจที่พาเราไปถึงฝัน